สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ สี่สิบเจ็ด สภาวะเหนือหลงเหนือรู้ ปุจฉา สาธุเจ้าค่ะ ที่เตือนสติ อยู่บ้านสติมันชัดมาก หลงก็รู้ ไม่หลงก็รู้ บางครั้งได้สัมผัสกับสภาวะที่เรียกว่า เหนือหลงเหนือรู้ ที่หลวงพ่อพูดถึง แต่พอออกภาคสนามจริงๆ โอ้ย นานๆจะรู้สึกตัวที แต่ที่หลวงพ่อบอกว่า ให้รู้บ้างหลงบ้าง ไม่ทราบว่า ให้รู้ตัวแบบไหนเจ้าคะ หลวงพ่อวิสัชนา ความจริง คำถามนี้ดูง่ายๆและธรรมดา ไม่มีนัยสำคัญอะไรลึกซึ้ง แต่พิจารณาให้ดีแล้ว มันสำคัญที่เดียว เพราะอาจจะทำให้เข้าใจไขว้เขว ในวิธีการปฏิบัติแบบนี้ได้ คำถามที่น่าสนใจมีสองประเด็นคือ หนึ่ง สภาวะเหนือหลงเหนือรู้นั้นเป็นอย่างไร สอง สภาวะที่ว่าให้รู้บ้างหลงบ้างนั้นรู้อย่างไร ประเด็นแรก ภาวะเหนือหลงเหนือรู้ คุณเคยได้ยินชื่อหนังสือเล่มหนึ่งของหลวงพ่อชาบ้างไหม ที่ชื่อนอกเหตุเหนือผล หรือคำว่านอกหลงเหนือรู้ ดูคล้ายเป็นการเล่นสำนวนคำพูด หรือเป็นสภาวะที่เป็นไปไม่ได้ แต่ที่เข้าใจถูกต้องก็คือ ความจริงที่สัมผัสได้ด้วยกายก็มี ความจริงที่สัมผัสด้วยใจก็มี ที่เรียกว่าอายตนะสัมผัสเป็นต้น แต่ความจริงที่สัมผัสไม่ได้ด้วยอายตนะทั้งหกก็มี เรียกว่าสัมผัสที่เจ็ดนั่นเอง ภาวะจิตนี่เองที่เรียกว่าเหนือหลงเหนือรู้ หรือนอกเหตุเหนือผล ซึ่งเป็นภาวะที่อธิบายไม่ได้ด้วยภาษาสมมุติ เพราะเป็นสภาวะปรมัตถ์ทุกคนต้องสัมผัสเอง เช่นเราไม่สามารถอธิบายความเค็มของเกลือให้ใครสามารถรับรู้ความเค็มที่แท้จริงของเกลือได้ จนกว่าเขาจะเอาเกลือมาแตะที่ลิ้นด้วยตัวเอง นั่นแหละถึงจะรู้ได้ แต่ทุกคนมีภาวะนี้อยู่ในตัวแล้ว ภาวะเหนือหลงเหนือรู้ มันสามารถเข้าใจได้ว่าขณะนี้เรารู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัว รู้สึกใจ หรือไม่รู้สึกใจ สภาวะนี้เรียกว่าตัวเห็น ไม่ใช่ตัวรู้ ตามภาษาตำรา ตัวรู้เรียกว่าญาณ แต่ตัวเห็นเรียกว่าญาณทัศนะ หรือโลกุตตรธรรมนั่นเอง ปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนจิตมีสติปัญญาละเอียดแล้วจะสัมผัสได้เอง เรียกว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ นั่นเอง ประเด็นที่สองที่ว่ารู้บ้างหลงบ้าง เป็นการรู้แบบไหน ผู้ปฏิบัติที่จิตยังไม่ได้สัมผัสปรมัตถ์จะบังคับจิตรู้ตลอดเวลาไม่ได้ เพราะยังแยกไม่ออกว่าอะไรคือความคิด อะไรคือความรู้สึก จึงหลงเอาความรู้สึกอยากมาเป็นความรู้สึกตัว ยังเห็นความคิดเป็นตัวตนอยู่ ดังนั้นถ้าตั้งใจทำความรู้ตัวไปนานๆ จะเครียดและเบื่อโดยไม่รู้ตัว เข้าไปในความคิดและอารมณ์ได้ง่าย คนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้อย่างแจ่มแจ้ง จะเป็นเหมือนกันหมด ไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่ และสามารถทำได้ต่อเนื่องยาวๆ โดยไม่เครียด ไม่เบื่อง่ายก็ได้ ก็ต้องทำแบบรู้บ้างหลงบ้างไปเรื่อยๆ เล่นบ้าง จริงบ้าง ที่หลวงพ่อเทียนท่านแนะว่าให้ทำแบบเล่นๆ อย่าทำแบบจริงจัง ตั้งใจเกินไป แต่วันที่เราเข้าถึงปรมัตถ์ได้ จะสามารถแยกตัวรู้กับตัวหลงออกจากกันได้ และรู้วิธีปฏิบัติต่อความรู้และความหลงได้อย่างถูกต้อง เมื่อจิตไปถึงตรงนั้นแล้ว จะรู้หรือจะหลงก็ไม่มีปัญหา รู้ก็ได้ หลงก็ได้ ไม่สงสัย เพราะเราเข้าใจกฎแห่งความสมดุล หรือหลักมัชฌิมาปฏิปทาได้แล้ว ตอนนั้นเราจะไม่ให้ความสำคัญทั้งสองด้าน เพราะต่างก็อาศัยกันและกันเกิดขึ้นเหมือนเหรียญสองด้านไงล่ะ